ลูกหลานก็อยู่กับเราตลอดถ้าเราไม่ไม่ไม่ใกล้ชิดเนี่ยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย บางทีลูกหลานเราก็อาจจะ ให้ไปดูใกล้ชิดหน่อยช่วงนี้นะครับเพราะลูกหลานเราเกิดเหตุอย่างนี้ก็แสดงว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้ว
มั่วสุมนะครับ แล้วก็ไปก่อเหตุนะครับ ในส่วนนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับสมุทรปราการช่วยกัน ในส่วนของการอบรมก็ไปสอบถามท่านผู้กำกับได้ครับ
เฮ้ยบอสเอากลวยเข้ามา บอสเอากลวยเข้ามาอุ้ยล้อบอกให้กลวยเข้ามา บอสไอ้บอสมึงฟังกูไหมเนี่ย
เออ
แล้วมันยิงเลยเหรอ
มีปาระเบิด
บอสไปเถอะกลัวไป ไม่ ใครตีกันวะ
เอ้ยแล้วใครปาขวดเบียร์
บอสมา ไอ้เหี้ยหมีโอ้ย
สภ.บางเสาธงนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับพลเอกณรงค์ศักดิ์ ลิปพัฒน์นะครับของพลประเทศดำเนินคดีนะครับ นอกจากนี้นะครับยังให้มีมาตรการที่เด็ดขาดนะครับในการ
วันนี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็จะขออนุญาต แจ้งผลการปฏิบัตินะครับตามที่ปรากฏจากสื่อนะครับ ที่เกิดเหตุ ทำร้ายร่างกายนะครับเหตุพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนอาวุธมีดต่างๆนะครับในเขตพื้นที่ของบางเสาธงนะครับและพื้นที่ของสำโรงใต้นะครับโดยเมื่อวันที่สิบตุลาคมเนี่ยนะครับเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ น นะครับเหตุเกิดที่ซอยบางแก้วแพรกนะครับ ในพื้นที่ของสำโรงใต้นะครับ ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะครับมีผู้ต้องหาสี่คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียหายหนึ่งคนนะครับก็สาเหตุ อย่างที่ปรากฏในสื่ออยู่แล้วว่ามีการทะเลาะกันระหว่างภรรยาของทั้งสองฝ่าย นะครับจนกระทั่งสามีนะครับหรือแฟนเนี่ยที่ผู้ชายเนี่ยก็เกิดอารมณ์โกรธแค้นนะครับก็พาพวกมาทำร้ายร่างกายนะครับเราก็มีการจับกุมได้ทั้งหมดทั้งสี่คนนะครับ จับกุมในข้อหาทำร้ายร่างกายสาหัสบุกรุกในเวลากลางคืนนะครับแล้วก็พกพาอาวุธมีดนะครับทั้งหมดให้การรับสารภาพนะครับอีกเคสหนึ่งนะครับในวันที่สิบสองตุลาคมนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับเหตุเกิดบริเวณถนนวัดศรีวินีน้อยนะครับผู้เสียหายนะครับหนึ่งคน ขายกระท่อมอยู่ขายใบกระท่อมนะครับอยู่กับภรรยาซึ่งท้องนะครับก็ มีกลุ่มของผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนนะครับมามาพบเข้านะครับปรากฏว่าทั้งทั้งฝ่ายผู้ต้องหาและฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเคยมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนมีเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับวันนี้พอดีมาเจอพอดีนะครับก็เลยมาทำร้ายซึ่งในระหว่างที่ทำร้ายเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ เจ็ดคนเนี่ยนะครับก็ทำร้าย ผู้เสียผู้เสียหาย แล้วแฟนผู้เสียหายเนี่ยซึ่ง ขายกระท่อมอยู่ด้วยนะครับซึ่งกำลังท้องก็เลยเข้าไปห้ามนะครับก็ปรากฏออกตามคลิปตามตามคลิปข่าวนะครับสภ.บางเสาธงร่วมกับกองกับสืบจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาได้นะครับทั้งหมดเจ็ดคนนะฮะยึดนะครับรถกระบะนะครับได้ยึดอาวุธปืนหนึ่งกระบอกยึดอาวุธมีด นะครับแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายสาหัสนะครับยิงปืนนะครับพกพาอาวุธปืนพกพาอาวุธมีดนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนให้การรับสารภาพนะครับ อีกเหตุหนึ่งนะครับในวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับเวลาประมาณ เที่ยงคืนนะครับเหตุเกิดที่เจเจสนุกเกอร์นะครับในนิคมอุตสาหกรรมบางพลี ใน